เรื่องราวสุดเหลือเชื่อจากโยกิไซชิ ทหารญี่ปุ่นที่เอาตัวรอดบนเกาะกวมนานถึง 28 ปี ระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยที่ไม่รู้ว่าสงครามได้จบลงแล้ว ปฏิบัติการของทหารญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่ 2 คติที่ทหารแดนอาทิตย์อุทัยถือไว้เสมอคือ ยอมตายดีกว่าถูกจับ เราไปฟังเรื่องราวของชายคนนี้ยังกับภาพยนตร์ เพราะเขาไม่รู้ตัวว่าสงครามได้จบลงแล้วนานกว่า 28 ปี โยกิไซชิช่างตัดเสื้อผ้าที่ถูกเกณฑ์ไปรบในกองทัพญี่ปุ่นในปี 1941 ได้รับยศจ่า ได้รับมอบหมายให้ไปโจมตีเกาะกวมของทหารอเมริกาในปี 1944 กองทัพสหรัฐสามารถจัดการกับญี่ปุ่นได้อย่างรวดเร็ว หลายคนถูกจับและถูกฆ่า ทำให้กลุ่มของโยกิและเพื่อนทหารอีก 10 นาย ถอยเข้าไปในป่าลึกเพื่อหลบซ่อน ไม่นานกลุ่มดังกล่าวก็ถูกทหารอเมริกาค้นพบอย่างรวดเร็ว ทำให้ทั้งหมดต้องกระจัดกระจายไปในพื้นที่ต่างๆ เพื่อหลบซ่อน โยกิพร้อมด้วยเพื่อนทหารอีก 3 นาย หลบอยู่บริเวณเดียวกัน อาศัยอยู่ในป่าลึกหลายปี จนกระทั่งในปีพ.ศ. 1952 พวกเขาได้ยินว่าสงครามได้สิ้นสุดแล้ว แต่ก็ยังกลัวว่าจะเป็นข่าวลวง และยังคงหลบหนีอาศัยอยู่ในป่าอีกนาน ไม่กี่ปีต่อมาให้หลัง เพื่อนทหารทั้ง 3 ก็ได้ตายไปแล้ว ยังเหลือแต่โยกิที่ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างลำพัง หลายคนสงสัยว่าทหารญี่ปุ่นรายนี้เอาชีวิตรอดได้อย่างไร โยกิใช้เวลานานกว่า 3 เดือนในการขุดหลุมหลบภัย ลึกลงไปประมาณ 7 ฟุต เป็นทางเข้าขนาดเล็ก โดยอาศัยไม้ไผ่ปิดบริเวณทางเข้า ขุดรูขนาดเล็กให้อากาศเข้า โดยซ่อนตัวอยู่ในนั้นมาตลอด อาศัยการจับปลากบ งู และผลไม้ป่าในการประทังชีวิต จนกระทั่งในปี 1972 สองชาวประมงท้องถิ่น พบโยกิบนฝั่งแม่น้ำโทโลฟูฟู ทหารญี่ปุ่นรายนี้กลัวว่าจะนำตัวไปส่งทหารสหรัฐจึงอ้อนวอนให้ชาวประมงฆ่าเขาทิ้งเสีย แต่กลับกันชาวประมงพากันช่วยเหลือเขาและพาไปยังบ้านแทน เป็นครั้งแรกในรอบ 28 ปี ที่เขาได้กินอาหารแบบคนปกติ 2 สัปดาห์ต่อมาโยกิถูกช่วยเหลือให้กลับไปยังประเทศญี่ปุ่นอีกครั้ง ในฐานะวีรบุรุษสงคราม และมีชีวิตจนอายุถึง 82 ปี ก็ได้เสียชีวิตลงหลุมหลบภัยดั้งเดิมได้รับการคุ้มครองให้เป็นอนุสาวรีย์ประวัติศาสตร์ แม้มันจะถล่มลงไปแล้วก็ตาม ปัจจุบันหลุมหลบภัยจำลองกลายเป็นอนุสรณ์แก่โยกิ และนายทหารญี่ปุ่นทั้ง 3 นาย ที่ตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์ทาโลฟูฟูฟาร์สรีสอร์ทพาร์คและเปิดให้คนทั่วไปได้เข้าชม